ชัดๆแบบนี้อยากกินตอนนี้เลยจริงๆเหมือนกัน
แม่ทัพอยู่หลังป้ายไปแล้วไงคะถ่ายไม่ได้แล้ว
ก็จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูนะ
เอาเหรอครับ
ครับผมยังไม่ได้ดูเลยนี่ครั้งแรก
เอาเหมือนกันด้วยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าติดตามกันได้ฝากกันด้วยนะครับซูเปอร์โชว์นะฮะในสื่อทั่วเลย
ใช่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ด้วยครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเป็นคอนเซ็ปต์ของโฆษณาชุดที่แล้วจะเป็นคอนเซ็ปต์ของ Bad Boy
ครับ
แต่ปีนี้ก็จะเป็น
ใช่คุณชาลีแม่ทัพเรายังไม่ถึงคิวนะคะ
Rock Angel เป็น J-Rock
เจลล็อกก็มาเอาละครับฝากติดตามกันด้วยนี่คืออันแรกแต่อย่างที่คุณเบิ้ลบอกแต่แรกแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วย
เมื่อกี้เห็นเดินเข้าไปข้างในแล้ว
นะฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เราจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของกาแฟ
เมื่อกี้เห็นเดินเข้าไปข้างในหลังเวที
G7 นะครับคนแรกของประเทศไทย
ครับผม
กาแฟ G7 ธรรมดาปกติไม่เคยมีตัวพรีเซนเตอร์มาก่อนก็ปีนี้เราได้พรีเซนเตอร์คนใหม่มาก็อยากให้ลองไปรับชมกันดูว่าเป็นใครครับ
อาหารตาอื่นก่อนเนาะ
จะเป็นใครนะครับเชิญชมครับ
นัดยังขึ้นยัง ขึ้นเถอะหนูขอร้อง ขึ้นเถอะหนูขอร้อง
สวัสดีครับผมโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับจากนี้ไปนะครับทุกคนจะพบกับผมในบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟ G7 นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางพิริยพูลนะครับที่ให้ผมมีส่วนร่วมในแคมเปญนี้นะครับผมสัญญาว่าผมจะเต็มที่กับหน้าที่นี้แน่นอนนะครับเตรียมพบกับความม่วนแบบเข้มๆไปกับกาแฟ G7 นะครับและที่สำคัญนะครับขอแสดงความยินดีกับบริษัทพิริยพูลมากๆเลยนะครับซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 50 ปีนะครับขอให้ยอดขายทะลุเป้า
โอเค โอเค อ่ะ
ปังๆและเป็นที่รักของลูกค้าทั่วประเทศครับและอย่าลืมนะครับพบกับผมโจอี้ภูสิทธิ์ได้ในวันอาทิตย์ที่ 25 นี้นะครับในงานครบรอบ 50 ปีบริษัทพิริยพูลนะครับพิริยพูล Journey to the Universe ที่
โอเคไหมโอเคไหมสาวๆระหว่าง รอแม่ทัพ
Central World นะครับเตรียมโชว์ไว้แน่นๆจุกๆมาเจอกันได้นะครับโดดให้ขาลากเลย
โจอี้ภูวศิษฐ์ครับโอ้โห เชิญครับชอบประโยคสุดท้ายมากเลยฮะ
ใช่ใช่คุณจริงอยู่ตรงค่ะค่ะ
โดดที่ขาลากกันไปเลยที่นี่แน่นอน
ก็ เตรียมนะครับก็จะเป็นที่ Central Court นะครับ
ครับ ทำไมถึงเป็นโจอี้ภูวศิษฐ์ครับ
ที่คน